กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากินขนมจีน แบบบ้านบ้านเราเลยนี่นะครับพี่น้องขามันยั่วมากมันแซ่บมากครับพี่น้องขา นี่ค่ะผักก็มีหลากหลายนะคะพี่น้องขา <laughs> ดูเอานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นน้ำยาปลาช่อน น้ำยาปลาช่อนนะครับพี่น้อง นี่น้ำยาปลาช่อน ฟิช ฟิช นะครับพี่น้อง น้ำยาปลาช่อนนะครับ นี่ค่ะ ผัก มาค่ะ มีน้ำยาปลาช่อนมีสะเดาด้วยนะคะพี่น้องมาเด้อ นี่ ว้าว แซ่บยั่ว ชะอม มาค่ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะ น้องดูเอา น้องขา มาจาก นี้ขนมจีนก็ทำกับมือนะขนมจีนมือนะครับพี่น้อง เลิศ นี่ค่ะ น้ำยาบ้านนอกเราอ่ะ สะเดา ค่ะ มาเด้อพี่น้องขา แซ่บๆด้วยกันจ้า ถั่วพลู อากาศเย็นมาก ถั่ว ผักหลากหลายเยอะมาก น้องมาเด้อ มาเด้อค่ะ อม พูดก็พูดนะ ไม่ได้อวยแม่ของตัวเองนะคะพี่น้อง ไม่มีใครทำอร่อย กินมาแล้วน่ะ เหมือนแม่สอนย่าเลย คุณแม่นี่ทำหนมจีนน้ำยากะทิ อร่อยมาก ถ้าแบบ บ้านๆนะ บอกตรงเลยว่า ใครกินไม่มีวันลืมเลย คุณแม่ของตอง เรื่องจริงนะคะ ไปทำอร่อยที่สุดในโลกเลยอะ พูดก็พูดนะคะ <laughs> จริงๆ ข้น กะทิเป็นกะทิ เนื้อปลาเป็นเนื้อปลาค่ะ ถ้าน้ำยากะทิจะใส่กะทิเยอะๆจะอร่อย มันแดงเลย แดงฉ่ำ ข้น อร่อย ไม่ค่อยชอบผักที่ เขาซอยมาให้อ่ะ ผักเอง อร่อย สะเดา น้ำยากะทิ ไม่ต้องใส่อะไรนะ ใส่แต่น้ำปลา ไม่ต้องใส่ลูกชิ้น ไม่ต้องใส่อะไร เลือดอะไรก็ช่าง ไม่ต้องใส่ กินอย่างนี้เลยอ่ะ อร่อยมาก ถ้าใส่แบบนั้นจะตัดรสชาติหมดเลยอะ ถ้าใส่แบบบ้านๆนะ อร่อย